พร้อมเจอของแข็งนาบิล โชว์ฟิตอวดสื่อพร้อมซัดซอลินอูศึก ONE ลุมพินี 81 นาบิล อานาน ดาวรุ่งตัวตึงวัย 20 ปีเชื้อสายไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศสตั้งเป้าลุยเก็บแต้มชัยต่อเนื่อง โดยไฟต์ต่อไปจะปะทะแกร่งซอลินอูคนเหล็กชาวกะเหรี่ยงวัย 32 ปีจากเมียนมา ที่หวังลุ้นยึดสถิติไร้พ่ายเป็นไฟต์ที่ 4 ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ในศึกใหญ่ไตรมาส 3 ONE ลุมพินี 81 ซูเปอร์บอน vs โจที่จะสู้กันในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.สำหรับนาบิลประเดิมชก ONE แพ้น็อกให้กับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในศึก ONE ลุมพินี 22 เมื่อ 23 มิถุนายน 66 ก่อนกลับมาโชว์ฟอร์มแรงชนะ 3 ไฟต์รวดจนสามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 3.7 ล้านบาทได้สำเร็จ หลังจากนั้นนาบิลได้โอกาสอวดฝีมือบนเวทีระดับโลกเป็นครั้งแรกในศึก ONE Fight Night 24 จาเรต vs กุสตาโวเมื่อ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังเอาชนะคะแนน ฟิลิเป้โลโบวัย 31 ปีจากบราซิลเจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเพิ่มมั่นใจได้อีกเป็นเท่าตัว โดยล่าสุดนาบิลได้เปิดค่ายมวยเวนามในเมืองพัทยาที่เจ้าตัวใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมอยู่ในปัจจุบันต้อนรับทีมงานสื่อมวลชนเพื่อร่วมกิจกรรมเช็คฟิต Open Workout ซ้อมโชว์สภาพความพร้อมให้กองทัพเหยี่ยวข่าวได้เก็บภาพรวมถึงเปิดใจพูดถึงความพร้อมณปัจจุบันก่อนตามล่าชัยชนะไฟท์ที่ 5 ติดต่อกัน ไฟต์นี้ผมถือว่าฟิตมากที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะว่าผมชกมา 2 ไฟต์ติดแล้วก่อนหน้านี้คือเจอกับพี่กุหลาบดำและพี่ฟิลิปเป้ก็ซ้อมต่อเนื่องมา 3 ไฟต์ติดกับพี่กุหลาบดำผมซ้อมมาเดือนกว่าๆชกเสร็จก็ซ้อมต่ออีก 3 อาทิตย์ก็ชกกับพี่ฟิลิปเป้หลังจากนั้นก็ซ้อมต่อแล้วก็มาเจอกับพี่ซอลินอูเลยคิดว่าผมร่างกายดีที่สุดในชีวิตแล้วครับไฟต์นี้ ผมคิดว่าตอนนี้ร่างกายเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นแต่ว่ายังไม่เต็มคิดว่าน่าจะอีกสัก2ไฟต์น่าจะเต็ม ตอนนี้กล้ามเนื้อก็เหมือนคนในเวท 145 ปอนด์มากขึ้นผมชกกับเวท 145 ปอนด์ ดีกว่าสบายตัวถ้าให้ผมชกที่เวท 140 ปอนด์น่าจะได้อยู่ครับ ไฟต์นี้นาบิลยอมรับว่าคู่ชกซอลินอูเป็นมวยที่แข็งแกร่งมาก แต่ทั้งคู่ต่างก็เตรียมพร้อมร่างกายของตัวเองมาเป็นอย่างดีทำให้ไฟต์นี้รูปเกมน่าจะออกมาสนุกแน่นอน โดยหากมีโอกาสตนก็จะขอปิดเกมคู่ชกให้ได้พร้อมลุ้นสานต่อฟอร์มแรงเพื่อไต่อันดับขึ้นไปชิงแชมป์ในอนาคตต่อไป พี่ซอลินอูเขาแข็งแรงมากจุดเด่นของเขาคือความแข็งแกร่งความอึดชกหมัดแรงดีผมคิดว่าพี่เขาแข็งแกร่งที่กังวลคือพี่เขาแข็งแรง ผมเคยเจอคู่ชกประเภททนอึดมาก่อนอย่างพี่เมืองไทยเขาก็เดินติดตัวผม3ยกเลยพี่กุหลาบดำก็เดินชกผมส่วนมากหลายๆคนก็จะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาผมแต่ว่าพี่ซอลินอูอาจจะแข็งกว่าคนก่อนๆที่ผมเคยผ่านมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูบนเวทีอีกทีหนึ่งว่าพี่เขาแข็งกว่าหรือเปล่าครับ คนดูเขาชอบมองการปิดเกมอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้ไปถึงการตัดสินใจของกรรมการผมคิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะน็อกให้ได้เพราะถ้าพี่เขามีโอกาสก็คงน็อกผมเหมือนกัน ผมรู้อยู่แล้วต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ใส่ให้มันหมดไปเลย ถ้ามีโอกาสน็อกผมก็จะน็อกมันประมาทไม่ได้ของมันโดนกันได้นวมเล็กถ้าโดนปลายคางขึ้นมาจังๆก็ร่วงหมดทุกคนครับ ผมว่าน่าจะชกอีกประมาณ 3-4 ไฟต์น่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปชิงแชมป์ไฟต์นี้ยังไม่ได้ชกกับคนที่อยู่ใน ranking แต่ว่าถ้าชนะต่อเนื่องแล้วเราได้ไปอยู่บน ranking เรื่อยๆน่าจะได้ชิงแชมป์ครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 81 บัตรเข้าชมในสนามจำหน่ายหมดแล้วหากท่านใดที่ซื้อบัตรไม่ทันสามารถรับชมถ่ายทอดสดทางช่องทางต่างๆดังนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.